สวัสดีครับ คุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่าน วันนี้พ่อเพลินจะพามาดูพริกครับ กำลังแตกยอดออกดอกเลยครับ ส่วนต้นนี้ก็จะเป็นมะละกอนะครับมะละกอต้นเตี้ย ปลูกไว้ เนี่ยครับ กำลังจะแตก แตกยอดเหมือนกันครับ อันนี้ที่ปลูกไว้ แตกกิ่งออกมานะครับลูกใหญ่เลย ดูสิครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับ กำลังดกเลย เพราะว่าต้นต้นใหญ่มันล้มนะครับ ก็เลย ตัดทิ้งเหลือแต่ยอดข้างๆพอยอดข้างๆแตกออกมามันก็จะมีลูกนะครับ ดกเลย ก็จะเป็นต้นพริกครับที่พ่อเพลินปลูกไว้ ในถัง เค เอฟ ซี กำลังแตกยอดออกใบเลยครับ คุณผู้ชมเห็นไหมครับ อันนี้เป็นยอดอ่อนๆแล้วครับกำลังจะแตกเขียว แล้วก็อีกต้นจะเป็นมะเขือ อันนี้กำลังออกลูกเลยครับ ออกลูกออกดอก ปลูกไว้สำหรับกินนะครับ เราจะทำยังไงให้มะเขือของเรากรอบหวาน เดี๋ยวเราไป ดูวิธี ทำกันเลยนะครับ อันนี้จะเป็นน้ำสิบลิตรนะครับ ใส่บัวไว้ แล้วก็จะใส่ฮอร์โมนนมสดลงไปครับ ที่พ่อเพลินหมักไว้ อันนี้จะได้เก็บเดือนแล้วครับ เราจะใส่ สองช้อนโต๊ะเลยครับ ฮอร์โมนนมสดก็คือ จะช่วยให้ มะเขือของเรากรอบหวาน สวยงาม ทนทานต่อ แมลง แล้วก็ใบเนี่ยเขียวสวย สามารถใช้ได้กับ พืชผักทุกชนิดเลยนะครับ เดี๋ยวเรามารด พืชผัก มะเขือ ของเราเลยนะครับ รดทั่วต้นเลยครับ นี่จะเป็นมะเขือเทศสามารถลดได้นะครับ ทำให้ผล สดสวยงาม สีสวย อันนี้จะเป็นคะน้า คะน้าก็จะให้ใบเขียว กรอบ พริกก็ลดได้ครับ พืชผักสวนครัวของเรา ด้วยฮอร์โมนนมสด คุณผู้ชมลองทำตามพ่อเพลินดูนะครับ วิธีทำฮอร์โมนนมสด สามารถเข้าไปดูได้นะครับ พ่อเพลินทำไว้นะครับในคลิป ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe พ่อเพลิน Channel ด้วยนะครับ แล้วพ่อเพลินจะทำคลิปดีๆ ต่อไปครับ ขอบคุณครับ